สวัสดีเด้อจ้ะ เอื้อย Tutaphafan ค่ะ เบิ่งบรรยากาศข้างนอกเฮือนเอื้อยก่อนค่ะ สะลึมสะลัวอยู่ เอ้า เอาเบิ่งเอื้อยถ่ายอันดอกไม้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ดอกไม้งามงามค่ะ สีสดใสขนาดเลย ถ่ายดอกไม้ก่อน ดอกไม้แฟนเอื้อยซื้อเฮอค่ะ เมื่อวานนี้ เพิ่นเห็นมันงามดี เพิ่นก็เลยซื้อมาฝาก ก็ลงกับเพิ่นซะเนาะค่ะนะ เบิ่งดอก ช่อบักใหญ่ค่ะ ก็สดชื่นค่ะ สีก็แหม สีแจ๋งามตาค่ะ ชมพูแสด เหลืองเขียว เหมาะ อันนี้เอื้อยแฮ่งถ่ายให้เบิ่งค่ะ ก็อันแบบอันกระจุกกระจิกเนาะค่ะเนาะ บางครั้งก็ต้องอันเฮอดอกไม้กันมั่งเนาะค่ะเนาะ ปีละเทื่อก็ยังดี ปีละเทื่อสองเทื่อก็ยังดีแม่นบ่ แสดงถึงความมันรักซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเฮอโต โตเฮอเพิ่นแม่นบ่ อันนี้ก็เอื้อยก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆ ค่ะ นี่ก็ยังถ่ายลงให้เบิ่งค่ะ ก็น่ารักอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อยู่นำกันก็เฮอดอกไม้กัน ก็สดชื่นเนาะค่ะเนาะ ว่าซั่นนี่บ่เนาะ อันนี้ก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์กว่าบ่นะคะนี่ อันนี้มื้อที่สองนี่ เมื่อวานเอื้อยบ่ได้ถ่ายลง นี่ค่ะ งามตาเนาะค่ะเนาะ ดอกกุหลาบสีเหลือง ขอบคุณคนเฮอ ขอบคุณแฟนที่เพิ่นเฮอดอกไม้ค่ะ สดชื่น เอื้อยก็ดีใจ ก็อันนี้ก็แบบสไตล์เอื้อยตุ๊กตาอันบัวค่ะ นี่ก็กระจุกกระจิกตามภาษาเอื้อยเนาะค่ะเนาะ เบิ่งกันก็เบิ่งเพลินๆ เด้อจ้ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องก็ได้ เอื้อย Tutaphafan ก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เพิ่นเฮอดอกไม้มา เฮาก็ให้ดอกไม้ต่อไปถึงผู้ชมนำเนาะ ผู้เบิ่งเอื้อยนำค่ะ ผู้เบิ่งเอื้อย Tutaphafan ก็รับดอกไม้สีสดใสไปนำกันเนาะค่ะเนาะ สดชื่น ก็มีความสุขค่ะ สวยงามคือดอกไม้บานแม่นบ่ อันนี้ก็รับมาก็ส่งต่อเนาะค่ะเนาะ เว้ากันแบบง่ายๆ เสีย รับพรมาก็ส่งพรต่อเฮออันคนต่อไปเนาะค่ะเนาะ ผู้ละบ่เบิ่งเอื้อยก็เฮอมีความสุขคือกันค่ะ บ่แม่นว่าแต่ผู้เบิ่งเอื้อย ผู้เบิ่งเอื้อยก็เฮอมีความสุข คนบ่เบิ่งก็เฮอมีความสุขค่ะ บ่เบิ่งมื้อนี้ก็ไปเบิ่งมื้อหน้าเนาะค่ะเนาะ มันก็เว้ากันแบบนี้บ่เนาะ คันบ่เบิ่งเลยก็บ่เป็นเตอค่ะ ก็แค่ได้เบิ่งได้ว่า เออ กดผ่านๆ อันเนี้ย เอื้อย Tutaphafan หน้าตาลาวเป็นแบบนี้บ่ นี่บ่ค่ะ เอา มื้อนี้ก็เฮอดอกไม้เด้อค่ะเด้อ เฮอดอกไม้ เฮอสดชื่น เหมือนดอกไม้บาน แม่นบ่ เฮอมีความสุขเยอะๆ ค่ะ ผู้ใดก็ได้ Tutaphafan ก็สิบอกว่า เฮอมีความสุข มื้อนี้ก็อันเฮ็ดเตอทำเตอก็ประสบความสำเร็จนำชีวิตเนาะค่ะเนาะ อันผู้เหลือหางานก็เฮอได้งาน ผู้เหลืออันทำงานมีงานทำอยู่แล้วก็เฮอเจริญอันยิ่งๆ ขึ้นไป คนค้าขายก็ขายดีนะจ๊ะเด้อ ขายเหมือนเทน้ำเทท่าเนาะ เพิ่นว่าแม่นบ่ เฮอขายดีค่ะ เฮออันหมด ขายเตอก็หมด เฮ็ดเตอก็ประสบความสำเร็จแม่นบ่ ก็มื้อนี้ก็วันให้ดอกไม้ค่ะ ให้ดอกไม้สดชื่นเหมือนดอกไม้บานเนาะค่ะเนาะ เหมือนดอกไม้บานอันสีสดใส เอา บัดนี้ก็เฮอมีความสุขเด้อจ้า สวัสดีเด้อจ้า สไตล์เอื้อย Tutaphafan เด้อค่ะ